ต่อไปนะครับจะพาคุณผู้ชมไปต่อกันที่เทศบาลเขารูปช้างนะครับได้มีการจัดกิจกรรมจิตอาสานะครับแล้วก็มีการนำพี่น้องประชาชนร่วมกิจกรรมดังกล่าวและนักศึกษาวิชาทหารจำนวนเจ็ดร้อยกว่าคนนะครับเพื่อกำจัดผักตบชวาในคลองสำโรงในกิจกรรมคลองสวยน้ำใสเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวครับ นี่เป็นภาพบรรยากาศเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานี้นะครับที่เทศบาล เมืองเขารูปช้างนะครับซึ่งมีพี่น้องประชาชนที่เป็นประชาชนจิตอาสานะครับรวมทั้งนักศึกษาวิชาทหารจากสู่จากศูนย์การฝึกนักศึกษาทหารมณฑลทหารทหารบกที่ สี่สิบสอง จำนวนกว่า เจ็ดร้อย คนนะครับร่วมกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาคลองสำโรงตามโครงการคลองสวยน้ำใสในคลองสำโรงตอนบนเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยนายสมนึกพรหมเขียวผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาเป็นประธานในพิธีและมีนายนราเดชคำทัพนายกเทศมนตรีเมืองเขารูปช้างพร้อมด้วยผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่ สิบหก รวมทั้งคณะผู้บริหารและผู้แทนจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมครับ
สำหรับการกำจัดผักตบชวาในโครงการคลองสวยน้ำใส คนไทยมีสุขในครั้งนี้ค่ะ จัดในพื้นที่คลองสำโรงตอนบน ได้รับความร่วมมือจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลา สำนักงานชลประทานที่ สิบหก และหน่วยงานภาคีเครือข่ายทั้งในและนอกพื้นที่ สนับสนุนเครื่องมือเครื่องจักรและกำลังพลร่วมกิจกรรม นอกจากจะเป็นกิจกรรมที่จัดขึ้นเพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดีแล้ว ยังเป็นกิจกรรมที่ก่อให้เกิดประโยชน์ต่อชุมชนโดยรวม เป็นการส่งเสริมให้ทุกคนตระหนักถึงความสำคัญของการพัฒนาทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมของชุมชน ปลูกจิตสำนึกให้ช่วยกันดูแลรักษาแหล่งน้ำ กำจัดวัชพืชและสิ่งกีดขวางทางน้ำ ซึ่งจะเป็นการเตรียมความพร้อมในการรองรับภัยพิบัติในช่วงของหน้าฝนและก็หน้าแล้งอีกด้วย
ขณะเดียวกันนะครับทางนายกเทศมนตรีเมืองเขารูปช้างกล่าวนะครับว่าคลองสำโรงได้รับคัดเลือกจากจังหวัดสงขลาให้ดำเนินการพัฒนาแหล่งน้ำคลองสวยน้ำใสเพื่อเป็นการสืบสานรักษาและต่อยอดตามแนวพระราชดำริในการฟื้นฟูและพัฒนาลำน้ำคู่คลองต่อไปครับ